สวัสดีทุกคนค่ะ เช้านี้ก็เป็นวันพระ อ่านะคะก็มันมีประเด็น เดี๋ยวเราค่อยขึ้นในไลฟ์สดประเด็นอ่ามีคนบูลลี่อีหลาหน่อย โอเค เราจะมาประเด็นต่ออ คนที่เป็นภาระให้กับวงนะคะ หรือคนที่เรียนผูกก็ต้องเรียนแก้ เท่าที่ดูเมื่อวานประเด็นอีฮวกเนี่ยนะ ผู้บริหารก็มาขอ <laughs> ขอให้ FC ให้อภัย เเพราะเขาทำอย่างนี้ไง ต้องมาออกตัวแทนต้องมาขอโทษ ต้องมาขอร้องให้ FC บ่ต้องไปขอร้องค่ะ ศิลปินมีเยอะแยะ ใครดีคุณก็ปั้นต่อ ใครไม่ผ่านก็ปล่อยมันค่ะ ซ้ำซากผิดซ้ำซากทำซ้ำซ้ำซากซากตั้งแต่เข้ามามันบ่เคยสั่ง อีหยังให้เลยมีแต่ปัญหา มันเส้นใหญ่ก็เข้าใจอยู่ว่าเส้นใหญ่คุณก็คิดดูก็แล้วกัน คุณต้องมาแบกภาระแทนคนที่สร้างปัญหาให้คุณเหรอ อันนี้ว่าแล้วก็แบบว่าจะว่าสั้นซี่ตรง FC ลูกทุกคนนะ ต้องขออภัยด้วย เออ แม่ไม่เข้าใจเลย คนดังคนเก่งอยู่ในวงก็มีเยอะแยะ คือบ่ไปปั่นเขาไปดันเขาให้ดีๆคักๆแหน่ อันนี้อีฮวกนี่มันประจำเลยมีปัญหามาตั้งนานแล้ว สร้างปัญหามาตลอด เดี๋ยวเรื่องนั้น เดี๋ยวก็เรื่องนี้ เออ โอเคล่ะ มันอาจจะแบบว่ามีคนรักมัน อ่ามีผู้หลักผู้ใหญ่คอยอุ้มอะไรก็ว่ากันไป แต่การที่ วงมาเอ่อ หัวหน้าวงยังสิกราจะมาละศาสนา อ่า ให้อภัยเขาเถอะเออ ให้อภัยน้อง คุณจะมาขอโทษทำไม วงไม่ได้ทำอะไรผิด องค์กรไม่ได้ทำอะไรผิดค่ะ องค์กรกับยูซื่อๆไปโลดวงกับยูซื่อไปโลดค่ะ ไปดันคนที่เขาพร้อมที่จะให้ดัน ไปดันคนที่พร้อมที่จะทำงาน คนบ่พร้อมทำงานมันก็บ่พร้อมไปจนตายพุ่นละค่ะเออดันจนสิบปีก็อยู่ซ้ำนี่ล่ะ เขาไม่พร้อม เออเขาไม่ใช่แนวนี้ เขาแนวสาย ยกเท้าใส่ FC แน่อ่า ด่า FC แน่บ่ย่านไผท้าทายทุกวัน อ่าคุณไม่ต้องมาขอค่ะ FC เขาเขาแยกแยะได้ นี่แม่เว้าและแม่เสียตุนเพิ่นว่า ไม่ต้องมาขอค่ะ FC เขาดูรู้ว่าเขาควรจะสนับสนุนใคร ความผิดหรือดราม่าซ้ำๆซากๆ อะไรควรไม่ควรเขาย่อมรู้ตัวดี เขาไม่ใช่อายุห้าหกขวบเป็นเด็กสิบกว่าปี มันต้องรู้ว่ายกเท้ายังไงยังไง โอเค คนอื่นอาจจะบอกให้เออขอดู มันก็รู้นี่ กล้องมันซูมได้ มันไลฟ์สดกล้องซูมได้หมดเลยค่ะ แต่เขาก็เลือกมาเขาเอิ้นมาคนมักง่าย คนมักง่าย อืม ขี้เกียจ เขาเอิ้นมาคนขี้คร้าน ที่มันล้างจานไม่เป็นเพราะมันขี้เกียจนะ มาขอโทษแทนหรือมาขอให้ FC ฮักกันเดี๋ยวมันก็มีเรื่องใหม่เข้ามาอีกวันหน้ามันก็สร้างปัญหาอีก เออสร้างปัญหาเดี๋ยวองค์กรเดี๋ยวหัวหน้าวงอ่าผู้บริหารก็สิมาซอยอุ้มชู้มาขอโทษแทนคือเก่า มันจะเป็นเช่นนี้อยู่เสมอ อันนี้เว่าให้คิดเด้อนะคะ แล้วแต่แล้วแต่แต่ถ้าเป็นแม่หญิงอะเรียนถูกก็ต้องเรียนแก้ คุณสร้างปัญหาขึ้นมาเอง องค์กรปูทางให้คุณอย่างสวยงาม โอ้ไม่เคยเห็นใครที่ได้รับการอุ้มชูสนับสนุนมากเท่าอีฮวกเลยนะ คือปูทางมาดีเหลือเกิน วันที่เปิดวงเนี่ยเขาต้องการชูฮวกนี่แหละ ให้เป็นเบอร์หนึ่ง แต่มันพลาดเองจะไปโทษใคร ทีนี้ แม่ก็เห็นใจผู้บริหารเพิ่นอยู่ แต่มันก็ต้องตัดใจนะคะ FC จะรักไม่ใช่รักเพราะองค์กรมาขอให้รัก ขอได้วันแรกค่ะ นั่นเขาเรียกว่าฝากเนื้อฝากตัวอ่าน้องเพิ่งมาวันแรกฝากเนื้อฝากตัวน้องด้วยนะครับ FC โอ้ยอันนี้โอเคมาวันแรกมาวันแรก พวกเรายินดีที่จะสนับสนุนกดไลค์ subscribe ให้อาจสิบ่มีเงินแสนเงินล้านไปเปย์เออแต่กดไลค์ subscribe ไปดูคลิปให้แน่นอน แต่นี่มันผ่านมากี่เดือนแล้วจะมาฝากจะมาขอแบบให้อภัยน้อง องค์กรไม่ได้ทำอะไรผิด วงก็ไม่ได้ทำอะไรผิด มันผิดคนเดียว มันยกเท้าอยู่คนเดียว ต้องใช้เวลาค่ะต้องให้เวลาเยียวยา อยู่เฉยๆดีกว่าแม่ว่า เออ เช็ดตนอยู่เฮียหน่อยก็ได้เล่ากับปานี่ปานอมเล่ากับอดทน เออทำทุกอย่างเหนื่อยนะคะทำวงมันเหนื่อยมาก เออ พอเริ่มตั้งเวทีอ้าวก็ต้องไปดู โอเคมีลูกน้องทำงาน แต่เจ้านายหรือผู้บริหารก็ต้องไปเบิงเล่าเมื่อยเด้เสียตนเบิ่นอยู่บ่ได้หลับบ่ได้นอน เหนื่อยงานก็พอแล้วยังต้องมาเหนื่อยแก้ปัญหาอีฮวกอีก คุณจะแก้ปัญหาให้เขากี่ครั้ง เขาไม่ได้สำนึก เขาไม่ได้พัฒนาเลย เกือบปีมาเนี่ยเขายังอยู่ที่เดิม แต่ก็อุ้มเขามาตลอด อุ้มจนเขาแบบ อยากทำอะไรก็ทำ เดี๋ยวผู้บริหารก็มาแก้ต่างให้เอง อืมเดี๋ยว อืมเดี๋ยวผู้บริหารก็มาแก้ต่างให้เองไม่มีปัญหาอ่าวันหลังก็สร้างปัญหาขึ้นมาอีก เฮ็ดไปทั่วทีบทั่วแดน เบิ่งแล้วก็แบบว่าอุกอังน้ำนะคะและโดยเฉพาะนะคะคอมเมนต์ที่เข้ามาคอมเมนต์เมื่อคืนสองคนเออว่าแม่นี่โอ้ย ให้อภัยเด็กไปเถอะไอ้ที่มาพูดเนี่ยไม่ได้พูดด้วยความเกลียดชังแต่มาพูดว่า สิ่งดีๆมีทำไมไม่ทำ ยกเท้าใส่ เอฟ ซี แบบนี้โอเคแหละอาจจะไม่ตั้งใจแต่มันก็ไม่ควรทำไหม ตั้งใจไม่ตั้งใจมันไม่ใช่คำตอบที่ใช่ที่สุดเพราะคุณโตแล้ว คุณไม่ใช่เด็กสองขวบเด็กสองขวบยกกับเป็นหยังเขาไม่รู้เรื่องนี่มึงสิบหกแล้วค่ะนี่บ่งบอกถึงว่าขี้เกียจเป็นคนขี้คร้าน ขี้เกียจแม้กระทั่งยกกล้องมาซูมรองเท้าหรือถอดรองเท้าให้ เอฟ ซี ดูมันก็ดูดีนะมันไม่ได้น่าเกลียดอันนี้ยกเท้าเพื่อเวอร์ตีนเต็มหนา เอฟ ซี เลยและจิมาบอกว่าให้อภัยน้องเถอะเขาไม่มีใครโกรธค่ะ ไม่มีใครโกรธนะคะ เพียงแต่เขารู้สึกว่ามันไม่เหมาะสม อ่าประเด็นอีหวกไม่มีใครโกรธนะแม่พูดไว้ตรงๆเลยแต่เขารู้สึกว่ามันไม่เหมาะสม มันไม่สมควร อ่ามันคือบทเรียนราคาแพงคุณเป็นศิลปินคุณยิ่งต้องระวังเนื้อระวังตัว คือไม่ต้องระวังมากหรอกแค่ว่ายันยกเท่าใส่ เอฟ ซี เวลาไลฟ์สดกับบ่ย่านไผ นะ เอฟ ซี เขานี่ก็ไปบูลลี่คนนั้นคนนี้วันนี้ก็เอาอีกแล้ว อืมไปว่าให้เออศิลปินนิ้วกุดมือกุดเดี๋ยวมึงเจอกับกูในไลฟ์สดไปทำบุญเดี๋ยวกูก็ต้องไลฟ์ด่าอีกวันนี้วันพระกับวันพระก็ว่ากันไป ยังไม่จบนะคะอืมจนแม่หน่อยต้องขึ้นมาโพสต์ในชุมชนเดี๋ยวเราจะต่อประเด็นนั้นในไลฟ์สดกันนะครับคลิปนี้พูดเรื่องอ่า เพิ่นมาขอโทษแทนนี่ล่ะแม่ล่ะเงืดเงืด คุณจะต้องอบอุ้มเข้าไปเท่าไหร่ตั้งแต่วันแรกถึงวันนี้เป็นเกือบปีแล้ว ประคบประงมอยู่ผู้เดียวนี่ล่ะโอ้ยสั่งแต่ปัญหา มันเข้าไปนี่มีแต่เรื่อง เอฟ ซี นี่ตอนแรกมันก็อยู่ฝั่งเดียวกัน พออีหัวเข้าไปนี่โอ้ยสองฝั่งอีกแล้ว เอฟ ซี ห้ามหันกันเด็กมึงเด็กกูเด็กกูเด็กมึงอยู่สั่นมันจะเด็กใครเด็กใครมันไม่สำคัญ อ่าแต่อย่ามา เล่นงานอีกคนหนึ่ง มันก็เล่นงานอยู่อย่างนี้ทุกวันทุกวันทุกวันวันนี้ก็เอาอีกแล้ว เอาอยู่ประเด็นเดิมนั่นแหละ คนมัน ใจพิการ นะกับมือ พิการเนี่ย อันไหนมันรักษาหรือสร้างความเดือดร้อนมากกว่ากัน ใจพิการมันเป็นจิตใจที่ริษยาอาฆาต อ่ามันจะคิดทำลายคนนั้น อิจฉาคนนี้ ฉันต้องเด่นต้องดัง มึงนิ้วมือมึงพิการนู่นนี่นั่น มือพิการแล้วไง มันไม่ได้ไปพิการบนหัวพ่อหัวแม่ผู้ใดได้ค่ะ อ่าเขาพิการแล้วเขาเป็นภาระไหม เขาสร้างปัญหาให้สังคมไหม มือเขาเวลาเขากินข้าวมือไปป้อนเขาหรือเปล่า เขาก็หยิบกินเองเขา ยังลูกอุ๋งอิงเนี่ยแม่บอกตรงไม่ถึงกับว่าพิการนะ เพียงแต่ว่านิ้วมือเขาอะมันคือชะตากำหนด มันเป็นมือโชคมือหมาน หรือจะเรียกว่านางกวักมีชีวิตก็ได้ มือโชคมือละมือโชคมือหมาน มือที่คว้าความสำเร็จ มือที่โอบอุ้มทุกคน แต่คนบางกลุ่มพวกมึงมันคือจิตใจพิการ วิปริตวิปลาส สร้างแต่เรื่อง ทุกวัน เดี๋ยวก็เรื่องนั้น เดี๋ยวก็เรื่องนี้อ่าเดี๋ยวก็ได้มาลัยสองล้าน ขนาดได้มาลัยสองล้านขึ้นหน่อยแต่เออล่มเกือบตาย กูเอ๊ะไม่อยากจะพูด ใครนะที่ไปเปลี่ยนสคริปต์อืมอันนี้ฝันนะคะพอดีเมื่อคืนฝันนะคะ ฝันว่ามีคนเปลี่ยนสั่งเปลี่ยนสคริปต์อ่าแล้วก็กรรมนำสนองนะเออกรรมนำสนองเจอสองเหตุการณ์ แทบล้มประดาตาย มันต้องเกี่ยวข้องกันแน่นอน อันนี้ความฝันนะจ๊ะ ไม่มีเหตุก็ไม่มีผลค่ะ อยู่ดีๆ มันไม่เกิดเหตุการณ์ต่างๆหรอกเขาเอิ้นว่า เวรกรรมนำสนอง คิดบ่ดีกับคนอื่นนะคะ แต่เหมือนเหตุการณ์เมื่อคืนเท่าที่ไปดูเฮียหน่อยนี่ โอ้ย เพิ่นเว้าดีหลาย อืมเฮียหน่อยเป็นคนที่ปณีประนอมมากๆ เหมือนบอสกับเฮียเนี่ยเขาก็เหนื่อย เหนื่อยต้องทำงานเตรียมงานนู่นนี่นั่น ลูกกบไปสตาร์ทรถได้เลยค่ะ อืม ไปเตรียมงานนู่นนี่นั่น พอเสร็จงาน เอ่อ happy ending งานมันลุล่วงไปด้วยดี FC ซื้อบัตรเขาไปเบิงมีความสำเร็จ แต่ต้องมาแก้ปัญหาบ้าๆบอๆของอีหัวกูจะบ้าตายรายวัน แม่มองว่าประเด็นนี้ผู้บริหารควรจะเฉยไปเลยค่ะ อืมอยู่ซื่อๆไปเลย เพราะว่ามันผู้บริหารไม่ได้เป็นผู้เหตุการณ์นี้ผู้บริหารไม่ได้ทำเออองค์กรไม่ได้ทำแต่ตัวนักร้องทำตัวเอง ผู้บริหารหรือเอ่อองค์กรไม่จำเป็นต้องมาขอหรือมารับผิดชอบอะไรทั้งสิ้น แม่มองว่าอย่างนี้นะ FC เขาดูเขาเลือก แล้วทั้งหมดทั้งมวล วงของคุณไม่ได้มีแค่อีฮวก คุณมีศิลปินสวยเสียงดีตั้งเยอะ ใครทำตัวดีก็ได้ไปต่อ ใครทำตัวไม่ดีก็แล้วแต่เขา FC จะเป็นผู้ตัดสิน อันนี้พูดในนามตัวเองเป็น FC คนหนึ่ง ส่วนใครจะคิดเหมือนแม่หญิงหรือเปล่าแม่หญิงไม่รู้ แต่แม่หญิงมองแบบนี้จำไว้อย่างหนึ่งว่าผู้บริหารในองค์กรคุณไม่ได้ทำผิดอะไร คุณไม่จำเป็นต้องมาขอโทษหรือมาขอให้ FC ให้อภัย FC ไม่เคยเกลียดผู้บริหารและไม่เคยเกลียดคนในองค์กร หลายคนที่เขาคิดดีทำดี แต่ถ้ามีคนบางคนที่คิดไม่ดี อันนี้เราก็เห็น เราเห็นค่ะ เราจึงวิพากษ์วิจารณ์ ใช่ไหมคะ ทั้งหมดทั้งมวลไม่มีเหตุก็ไม่มีผล ก่อเองก็แก้เอง ผูกเองก็ต้องแก้เอง ผู้บริหารเจ้าบ่ได้ผิดค่ะเฮียหน่อยก็ไม่ได้ผิด บอสก็ไม่ได้ผิด ประเด็นนี้บอสไม่ได้สั่งให้มันยกเท้าเฮียหน่อยไม่ได้สั่งให้อีฮวกยกเท้าเฮียหน่อยไม่จำเป็นต้องขอให้ FC ให้อภัย เพราะเฮียหน่อยไม่ได้ทำเนาะโอเค ทุกคนแล้วเจอกันในไลฟ์สดนะคะ สวัสดีค่ะ